ดาวเสาร์ย้ายลัคนาราศีสิงห์ เจอปัญหาอุปสรรคศัตรูและสุขภาพ จะมีการบุกเบิก แล้ววิธีแก้ทำอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องอาจารย์เกตเทวา Channel นะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็นของคิวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวเสาร์จะย้ายวันที่ 5 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ อยู่ไปอีก 2 ปีครึ่งนะครับย้ายอีกทีก็วันที่ 1 เดือนมีนาปี 2566 เลยนะครับดังนั้นฟังกันยาวๆเลยนะครับกลับมาฟังซ้ำๆได้เลยนะครับตรงนี้เพราะเรื่องราวที่จะเกิดอาจจะไม่ได้เกิดภายในปี 2564 นะครับอาจจะเกิดปี 65 หรือปี 66 ก็ยังได้นะครับตรงนี้ แล้วก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เทวดาพระเสาร์ก็คือหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อยู่บนหลังเสือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายถึงความมีฤทธิ์มีอำนาจมีพลังอันยิ่งใหญ่นะครับแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับอยู่บนหลังเสือนะครับก็ต้องไม่ประมาทถูกไหมครับ ถ้าตกลงมาเนี่ยอาจจะมีอันตรายได้นะครับตรงนี้ แล้วคนที่มีดาวเสาร์เด่นนะครับก็บอกเลยนะครับว่าปรัชญาทางโหราศาสตร์เนี่ยกล่าวไว้ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นดาวที่ตัวแทนในเรื่องของดราม่าความทุกข์ความยากความลำบากภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นใครดาวเสาร์เด่นก็จะเจอเรื่องแบบนี้ได้ง่ายได้บ่อยนะครับตรงนี้แต่ข้อดีก็คือทำให้เราเป็นคนละเอียดวางแผนรอบคอบนะครับ แต่บางครั้งก็ทำให้เราเป็นคนคิดมากคิดเยอะวิตกจริตมากเกินไปนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นคนเขาเรียกแนวอนุรักษ์นิยมนะครับชอบเก็บนะครับแบบนี้ แล้วถ้าท่านใดนะครับอยากจะไปทำบุญให้กับเทวดาพระเสาร์ที่จะย้ายนะครับก็แนะนำได้เลยนะครับหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์กทมของเรานี่เองนะครับ ขอบคุณสถาบันพยากรศาสตร์เอื้อเฟื้อภาพด้วยนะครับ ทีนี้ครับมาฟังแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านนะกดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวา Channel ได้เลยนะครับทำง่ายๆครับนี่เลยครับปุ่มแดงๆครับกดติดตามเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่าทั้งหมดนะครับเราก็กดอีกทีนึงนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับติดตามแล้วรูปกระดิ่งครับ อย่างนี้เลยนะก็จะไม่พลาดนะครับเพราะอาจารย์เกตเทวาก็จะส่งคำทำนายล่วงหน้าไปให้นะครับก็ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนไงครับเหมือนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะบอกแล้วว่าจะแก้ยังไงนะครับตรงนี้ทำได้เลยนะครับดีกับตัวคุณสุดๆเลย แล้วก็ขอฝากไว้เลยนะครับว่าคำพยากรณ์นี้เป็นเพียงดาวจรเป็นเพียงภาพรวมเป็นแมสนะครับถ้าให้แม่นยำจริงๆการันตีและตรงเนี่ยต้องดูพื้นดวงบวกดาวจรนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาได้เลยนะครับ ทีนี้เราไปฟังกันได้เลยครับว่าดาวเสาร์ที่จรมานะเป็นวันที่5 ธันวาไปแล้วเนี่ย จะไปสถิตอยู่ในภพอลินะครับและเป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับ อลิอลิเลยนะครับตรงนี้ แน่นอนครับอลิเนี่ยหมายถึงศัตรูอุปสรรค มีปัญหา อะไรต่างๆนะครับแล้วเป็นเกษตราธิบดีก็แปลว่า อยู่นานอยู่ยาวมองเห็น ว่าใครที่จะมาเป็นศัตรูหรือมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้นเนี่ยเห็นไหมปัญหาเนี่ยถ้ามองไม่เห็นเนี่ยมันจะแก้ยากแต่ถ้ามองเห็นเป็นไงครับมันก็แก้ง่ายขึ้นศัตรูถ้ารู้ว่าเป็นใครเราก็ รู้ว่าต้องทำยังไงง่ายขึ้นสมมุติรู้ว่าคือคนนี้ถูกไหมครับเราก็ต้องมีวิธีการที่จะรับมือกับคนนี้คนเดียวเลยเห็นไหมถ้าศัตรูเรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็อาจจะต้องระแวงไปหมดเลยเห็นไหมครับพอเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยแปลว่าเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีกับเรานะครับตรงนี้ ส่วนทางแก้คืออะไรครับแน่นอนครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าศัตรูเนี่ยเป็นใครอุปสรรคคืออะไรปัญหามันเป็นยังไงเนี่ย แล้วเป็นดาวเสาร์ด้วยนะครับเป็นประธานดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวใหญ่เพราะฉะนั้นจะเจอศัตรูคนที่มีอำนาจมีพลัง นะครับ มีความอะไรที่เรียกว่าเหนือกว่าเราก็ได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยครับวิธีการแก้ก็คือแล้วอย่าเผชิญหน้า อย่าไป เจอตรงๆเช่นพูดง่ายๆคืออลิมันอยู่ตรงอลิอยู่แล้วอะอลิไม่ได้อยู่ในที่อื่นไม่ได้อยู่ในพันธุไม่ได้อยู่ในลาภะไม่ได้อยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าเราปล่อย ให้เขาอยู่อย่างนั้น เขาก็จะอยู่ตรงนั้นก็จะทำอะไรเราไม่ได้ เหมือนเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆครับเหมือน มีคนมา หรือมีสุนัขมาเห่าหน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมถ้าเราไปทะเลาะไปแย้งไปตบตีกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ก็คือเราจะกลายเป็นอริเราก็จะแย่ไปแต่ถ้าเราปล่อยเราไม่เปิดบ้านรับถูกไหมครับ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว สองไม่เผชิญหน้าแล้วไงต่อต้องหาตัวช่วยสิครับ หาบุคคลที่3เขาเรียก third party ครับ มาในการแก้ปัญหาหาให้ตรงกับงานเช่นถ้ามีปัญหาในเรื่องงานก็ต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไปคุยกับคนนั้นนะครับถ้าเป็น แฟนเราอาจจะต้องหาพ่อแม่เขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆอย่าทำเองหรือบางครั้งเนี่ยเราก็แจ้งตำรวจไงครับ ให้เขามาจัดการบางคนมีโจทย์มีศัตรูใช่ไหมครับแล้วไปแก้เองเลยเอาปืนไปยิงเขากลับเราก็ติดคุกใช่ไหมครับหรือบางทีเราอาจจะโดนยิงสวนกลับมาเห็นไหมแต่ถ้าเราบอกตำรวจ แจ้งตำรวจแจ้ง คนที่จะดูแลในส่วนกลางอะไรต่างๆได้พูดง่ายให้นึกถึงบุคคลที่3ที่ตรงกันที่เกี่ยวข้องกันนะครับให้เขาไปจัดการปัญหาตรงนั้นก็จะแก้ได้ครับ อันนี้ชัดเจนนะครับตรงนี้ นะแล้วบางอย่างครับปัญหาเนี่ย แน่นอนปัญหาเป็นดาวเสาร์เนี่ยถ้าเป็นตัวบุคคลนะอันนี้พูดก่อนเลยดาวเสาร์คือคนมีอายุ คนแก่บางทีคนแก่มันเปลี่ยนยากเรียกไม้แก่ดัดยากอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนะแต่ไม่ได้หมายว่าเป็นทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ save ความเสี่ยงก็คือถ้าเจอใครมีอายุเนี่ยพยายาม ค่อยๆคุยกับเขาไม่พูดเยอะอะไรอย่างนี้จะดีกว่า3แล้วถ้าเจอทำยังไงแน่นอนครับก็ต้องแก้แบบดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ ใช้ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กลั่นกรองมานานนะครับเก็บเกี่ยว จนตกผลึกอะไรอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับ ก็เลยใช้ประสบการณ์ที่บอกและอึดถึกทนนี่คือมันเป็นหน้าที่ของดาวเสาร์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง อาจจะเจอความกดดันหนัก pressure อะไรหนักๆนะครับเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยเราก็ต้องท่องไว้ครับขันติครับอดทนอดทนช้าเป็นการนานเป็นคุณปัญหานี้ไม่ได้แก้ด้วยเวลาอันสั้นเพราะดาวเสาร์อยู่2 ปีครึ่งเป็นปัญหาระยะยาวเพราะฉะนั้นต้องค่อยแก้ทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะทีละเฟสนะครับแต่ถ้าเราไม่ใจร้อนใจเย็นนะแล้วก็ใช้ประสบการณ์บวกความอึดถึกทนตรงนี้นะครับ ก็จะแก้ได้นะครับเพราะนั้นเห็นภาพได้ชัดเจนเลยไหมครับหนึ่งคือเราจะต้องเขาเรียกว่า ไม่เผชิญหน้าเองนะครับหา third party หาบุคคลที่3ที่เกี่ยวข้องตรงนั้นโดยตรงนะครับไปจัดการ นะครับสองก็คือระวังคนมีอายุหน่อยก็คือ safe safe ไว้ไม่ต้องคุยเยอะอะไรแบบนี้นะครับยิ้มอย่างเดียวนะครับยิ้มไว้ ดีที่สุด3ก็คือใช้ประสบการณ์นี่แหละครับแล้วบวกกับความอึดถึกทนนะครับอดทนไว้นะครับเดี๋ยวก็จะผ่านได้นะครับซึ่ง ปัญหาที่มีเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายเนี่ยก็จะเบาบางลงไปเยอะเลยเพราะดาวพฤหัสเล็งลัคนาครับแต่ถามว่าจะเล็งช่วงไหนไปฟัง คลิปดาวพฤหัสย้ายลัคนาราศีสิงห์จะบอกไว้แล้วครับว่าย้ายช่วงเวลาไหนบอกได้เลยว่าไม่นานด้วยครับตรงนี้โอ้โหเป็นข่าวดีเลยนะที่เราจะเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ยไม่ได้นานมากเพราะปกติเนี่ยจะเจอประมาณปีหนึ่งเลยนะแต่ดาวพฤหัสไม่ถึงปีครับย้ายแล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นข่าวดีไปฟังกันได้นะครับดาวพฤหัสย้ายลัคนาราศีสิงห์นะครับ ต่อมาครับ การบุกเบิกการเปลี่ยนแปลงเน้นในเรื่องของงานเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยสัมพันธ์กับดาวราหูแล้วเพราะดาวราหูไปอยู่ในเรือนการงานนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็เจอนะครับคนลัคนาราศีสิงห์หลายท่านนะครับ บางคนลาออกจากการเป็นลูกจ้างไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นนายจ้างเป็นธุรกิจส่วนตัวตัวเองอยู่แล้ว ก็ทำยังไงรู้ไหมครับไปจับ product ใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ แตกลายใหม่เห็นไหม ทำไอ้ที่เดิมๆบางทีมันถึงทางตันแล้วครับมันไปต่อไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหา product ใหม่ มาสำรองหรือหลายๆคนผมเชื่อว่าตอนนี้เจอแล้วแหละ ก็ไปโฟกัสตรงนั้นได้เลยนะครับ แล้วแน่นอนครับเวลาเราเปลี่ยน product หรือเราเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงครับมันต้องเหนื่อยถูกไหมครับมันก็ต้องบุกเบิกก่อน เนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันลิงก์กันและสัมพันธ์กันทั้งดาวเสาร์และดาวราหูครับแสดงว่าช่วงนี้ช่วงลัคนาราศีสิงห์เนี่ยปลายปีต้นปีหน้าเนี่ยเป็นช่วงบุกเบิกปรับเปลี่ยนเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ความรู้ใหม่ศาสตร์ใหม่ทำได้เลยสวมหัวใจสิงห์เพราะเราคือสิงโตเราคือเจ้าป่าเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วอะเหมือนสิงโตเห็นไหมบางทีจะล่าเหยื่ออย่างเงี้ยครับ โอ้โหอดทนรอได้เป็นหลายชั่วโมงเลยนะได้จังหวะดีทีเดียวเท่านั้นตะครุบเหยื่ออยู่แล้วจบแล้วได้แล้วมีกินอิ่มเลยเพราะสัตว์นั่นเป็นสัตว์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนกันมันอาจจะต้องใช้เวลานานในการที่จะบุกเบิกเปลี่ยนแปลงเรียนรู้แต่พอเราทำได้ทำสำเร็จนะ รับรองเลยสวมหัวใจสิงห์นะสำเร็จร่ำรวยแน่นอนครับตรงนี้ ชัดเจนนะครับตรงนี้ แล้วเรื่องสุขภาพนี่ก็ต้องระวังเลยนะครับเพราะดาวอริเนี่ยหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บได้ชัดเจนมากนะครับแล้วจะป่วยโรคอะไรล่ะครับก็มีโรคกระดูกฟันผิวหนังเอ็นข้อต่ออะไรแบบนี้นะจอยต่างๆโบน นะ เดนทิสฟันนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องดูแลนะครับ ใครที่ก็ตามนะครับที่เคยเป็นโรคพวกนี้มาก่อนนะระวังให้จงหนักหรือเตรียมไปหาหมอปรึกษาโรคพวกนี้ได้เลยหมอก็ดูก็คือหมอออโทอะไรอย่างนี้นะครับ หมอฟันทันตแพทย์อะไรอย่างนี้นะครับผิวหนังอาจจะผดผื่นแพ้ง่ายแล้วก็อย่าไปอยู่ในที่ที่อากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศอับชื้นอะไรแบบนี้กระดูกก็อย่าไปก้มหนักอย่าไปหยิบของอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอย่าไปเล่นอะไรที่มัน extreme มากเห็นไหมมันก็จะแก้ได้หรือถ้าเรารู้อย่างนี้ทำไงกินนมสิครับหรือทานแคลเซียมไปเลยก็จะช่วยได้บำรุงผิวพรรณคอลลาเจนอีกเห็นไหมครับบอกทางแก้เรียบร้อยแล้วอะออกกำลังกายด้วยก็จะผ่านได้ครับตรงนี้ นะ บอกแล้วฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ นะอันนี้บอกทางแก้ไปแล้ว ต่อมาเรื่องการเงินเนี่ย คือต้องบอกว่าดาวเสาร์ที่ไปอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้ทำมุมกับอะไรกับการเงินเท่าไหร่ ก็เลยบอกว่ายังหมุนได้ยังมีรายได้ถึงแม้มันจะต้องเหนื่อยต้องยากสิครับก็ดาวอริถึง2ดวงเลยเห็นไหมครับโชคลาภก็จะน้อยลงไปเพราะอยู่อริเยอะเลยนะครับตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเงินคือดาวพุธพุธคือการเจรจาการสื่อสารเพราะฉะนั้นเราจะต้องสื่อสารบ่อยๆพูดบ่อยๆนะครับหรือทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วยเลยก็ได้นะครับจะยิ่งดีนะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องความรักอันนี้พูดอย่างนี้เลยนะครับว่ารัก พาไปทำงานแล้วดีรวย นะเพราะอะไรครับเพราะว่า ดาวคู่ครองคือดาวราหูเห็นไหมไปอยู่ในเรือนกัมมะ นี่ก็คือเอาคู่ไปทำงานสิครับมาทำด้วยกันจอยเวนเจอร์กันมากขึ้นนะครับก็จะส่งผลดีเพราะดาวเสาร์ที่ไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรในเรื่องความรักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ถ้ารู้จักพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยมาทำร่วมกับแฟนเนี่ยดีส่วนคนโสดรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอนานแค่ไหนก็ดาวพฤหัสย้ายแล้วจะย้ายเมื่อไหร่ก็ไปฟังคลิปลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสย้ายสิครับโอ้โหไม่ยากเดี๋ยวจะแปะไว้ในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวก็เจอแล้วนะครับใจเย็นๆถ้าจะเอาช่วง มกรากุมภาธันวาอะไรเนี่ยโอ้โหจะได้จะมีตำหนินะอาจจะมีปัญหาในระยะยาวรออีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะได้เจอของดีนะครับ ส่วนญาติผู้ใหญ่ก็ระวังเจ็บป่วยด้วยนะครับเพราะดาวเสาร์เอยดาวพฤหัสเอยนะไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยต้องมีคนเหมือนญาติผู้ใหญ่คนแก่ๆเนี่ยต้องเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับหรือบางคนก็ถึงฝั่งพอดีนะครับก็เป็นจังหวะของเขาไปนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ คือฟังได้ตั้งแต่คนที่เกิดราศีสิงห์แล้วก็คนที่ผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่ลัคนาสิงห์นะครับว่าให้ต้องเผชิญปัญหาแน่เจอแน่นะครับแต่แก้อย่างไรบอกไปเรียบร้อยแล้วที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับทำแล้วก็จะผ่านได้ครับไม่ต้องไปกังวลนะครับตรงนี้ ปัญหา คือการท้าทายและเมื่อปัญหาผ่านไปอุปสรรคผ่านไปความสำเร็จก็จะมาเยือนแต่ว่าคุณใกล้สำเร็จแล้วทำอีกนิดนึงนะครับสำเร็จแน่นอนครับ เห็นไหมบอกไปแล้วนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรามาฟังโปรโมชั่นใหม่ของกันบ้างนะครับตรงนี้ ในเกตเทวานะมีโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ครับ Happy New Year ปกติจะดู799 บาทได้1ครั้งครับแต่ของผมจะแถมให้ฟรีอีก1ครั้งครับภายใน3เดือนเลยนะครับหรือจะดู2ดวงพร้อมกันก็ได้ในกรณีที่เป็นแฟนกันนะครับสิ้นสุดที่31เดือนธันวาคมนี้นะครับ และสนใจจะดูดวงก็แอดไลน์เกรด65ได้เลยนะครับจะมีแอดมินน่ารักคอยจัดคิวให้นะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหมือนดูแล้วได้แถมอีก1ครั้งภายใน3เดือนนะครับเพราะบางคนมีปัญหาการเงินการงานความรักดาวเสาร์ย้ายจะเป็นยังไงชีวิตปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับมาวางแผนชีวิตกับอาจารย์เกตเทวากันได้เลยครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยครับบอกได้เลยนะครับ แล้วท่านใดนะครับก่อนจากกันไปนี่ก็ฝากเรื่องลัคนานะเพราะลัคนาแม่นยำกว่าราศีครับถ้าใครอยากรู้นะฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดปีพศเกิดนะครับเวลาเกิดเป๊ะๆนะไม่เอาช่วงกว้างๆนะครับ จะตอบให้แน่นอนนะครับแล้วก็จังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็ชมคลิปถัดไปนะครับดาวพฤหัสย้ายได้เลยนะครับของชาวลัคนาสิงห์สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับ เพราะ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนและพบกันครับสวัสดีครับอาจารย์เกรทเทวา